สวัสดีครับ แล้วก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้ผมก็อยู่กับยูฟ่าก็อตแปดศูนย์แปด จะมาเล่นเกม Queen of Bounty นะ โจรสลัดสาว จัดไป มา ทุน สี่พัน
Nice.
ครับ มาต่อ เบ็ดแรก ยี่สิบ บาท จัดไป จัดไป อืม มา โอ้โห ออโต้ไป สิบ รอบนี่ครับ เอ มาแล้ว ห้า บาทอะไรลงมาต่อไหม อื้อหือ เสียวแวบไปกันต่อ ไปกันต่อ ไปกันต่อ อื้อหือ ยังนิ่ง นี่ครับ มาแล้ว สิบห้า บาทเข็มทิศเมื่อกี้
Nice.
อื้อหือ เสียวแวบ อุ้ย แผนที่ไม่เข้านะ มา จัดมา ปั๊บ ปั๊บ อื้อหือ ไป มาแล้วครับ สี่ บาทต่อหน่อย อืม ไม่ต่อครับและ เอ เข้ามาครับ ห้า บาทอะไรลงมาต่อ
Nice.
อุ้ย เสียวแวบ ไม่เป็นไรไปกันต่อปืนมาแล้ว ยี่สิบ บาท อะไรลงมา อุ้ย เสียวแวบเพิ่มไปเป็น สี่สิบ เลยมาดู งือ ยังนิ่ง นี่ครับ เต็มหน้า ยี่สิบสองบาท
Nice.
และเคมาอีก สามสิบสองบาท
Excellent.
อะไรลงมาต่อ อื้อหือ ทั้งหมด ห้าสิบสี่ บาท แล้วไปกันต่อเลย จัดไปนี่คิวมาแล้วครับ หก บาท อุ้ย แล้วเคมาเต็มหน้าครับ สี่สิบแปด บาท แผนที่ว่าไง อืม เสียวแวบ จัดไป เคมาอีกแล้ว แปดบาท
Nice.
นี่ มา โอ้โห ได้วายแต่ยังไม่เข้าครับ อุ้ย สแคชเชอร์ ว่ายังไง เรียบร้อยครับ อืม สบายใจแล้วได้ ยี่สิบ บาท รู้เรื่องกระเบื้องแตก เอาอะไรดีเอาอะไรดี อันนี้แล้วกัน สิบ รอบ เริ่มต้นที่คูณสาม จัดไป free spin รู้เรื่องกระเบื้องแตกแน่นอน นี่มาแล้วครับ หกสิบบาท
Nice.
อะไรลงมา โอ้โห เสียวแวบ ไปกันต่ออย่ารอช้า จัดมาเน้นๆ อื้อหือ เน้นๆหน่อยลูก เน้นๆหน่อย จัดมาโอ้โห เก้าสิบ บาท แล้วแผนที่มาต่อ โอ้โห เจ็ดร้อยยี่สิบ ครับ แล้ว เอ เข้ามาต่ออีก ร้อยแปดสิบ
Come on.
รู้เรื่องกระเบื้องแตก โอ้โห แล้วก้อนโต โอ้โห สบายใจเลขไหลเป็นน้ำไปอีกแล้ว เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วเหลืออีกสามรอบ จัดไป มาดู อื้อหือ เต็มหน้า ร้อยยี่สิบสี่ใบนะเมื่อกี้
Nice.
หนึ่งรอบมาแล้วครับ หกสิบ บาท อืมรอบสุดท้าย อุ้ย เต็มหน้าครับ หกสิบ บาทมีอะไรต่อ
Nice.
โอ้โห เสียวแวบเงินรางวัลรวมทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท รับทรัพย์กันไป มา สบายใจ ลด bet มาเหลือยี่สิบไปต่อสักหน่อยแล้ว A เข้ามาห้าบาทมีอะไรลงมาต่อโอ้โหเขียวแวบไปต่ออย่ารอช้า A เข้ามาอีกห้าบาท
Nice.
K ไหมอื้อหือแอบคล้ายๆกันนะเมื่อกี้แหมจัดไปและ A มาแล้วอีกห้าบาท K ลงมาไหมโอ้โหเป็น A ครับแหมเพิ่ม bet เป็นสี่สิบปั๊บอืมยังนิ่งปั๊บอืม A มาอีกแล้วสิบบาท
Nice.
อะไรลงมาโอ้โหเขียวแวบไปกันต่อโอ้โหเต็มหน้าครับแปดสิบบาทอีเสียวแวบเลยลด bet มาเลยยี่สิบจัดไปมาดูกันจะเป็นยังไงมาอือหือยังนิ่งอือหือเพิ่ม bet เป็นสี่สิบเลยโอ้โหยังนิ่งลด bet มาเลยยี่สิบครับนี่ครับมาแล้วห้าบาทเกมนิ่ง bet อย่านิ่งนะทุกคนถ้าเกมนิ่ง
Nice.
bet นิ่งเรียบร้อยครับจัดไปนี่ครับ K มาแล้วสิบห้าบาท A ลงไหมโอ้โหได้ Y แต่ไม่เข้าครับแหมน่าเสียดายไปต่อแล้วแผนที่มาอีกสิบบาทมีอะไรลงมาโอ้โหยังครับจัดมาอีจัดมาอืมยังนิ่งอย่านิ่งปั๊บอื้อหือยังนิ่งครับจัดมาหน่อยโอ้โหอ่าสูตรเดิม
Nice.
auto ไป auto รู้เรื่องแน่นอนทรงนี้ปั๊บอือหือปั๊บนี่ครับมาแล้วสิบบาทและ A เข้ามาต่อรู้เรื่องอีกสี่สิบบาทมีอะไรต่อไหมโอ้โหสบายใจห้าสิบบาทแล้วทั้งหมดจัดไปอุ้ยเต็มหน้าสามสิบเก้าบาทนี่แล้ว
Nice.
Q มาแล้วยี่สิบบาท
Excellent.
K มาต่ออีกหกสิบเก้าบาทอะไรลงมาอืม
Come on.
A ลงมาครับยี่สิบห้าบาท
Come on.
มีต่อไหมอือหื อสบายใจครับหนึ่งร้อยห้าสิบสามบาทเหลืออีกสี่รอบจัดไปเต็มหน้าหกสิบสี่บาทได้วะโอ้โหมาอีกห้าสิบบาทครับ
Great job. Wow.
อี
Great job.
เสียวแวบครับทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบสี่บาทนะถ้าไม่ดีนะทุกคนถ้าเริ่มนิ่งนะ auto ไปแล้วอุ้ย scatter ว่าไงครับถ้าเริ่มนิ่งนะ auto ไปเลยครับนี่มาแล้วห้าบาทมาปั๊บนี่ครับมายี่สิบบาทอือหือ
Nice.
auto ไปก่อนสักสิบรอบแล้วค่อยกดเอง auto อีกสิบรอบไปจัดไปอุ้ยยังนิ่งอัพปั๊บนี่ครับมาแล้วสิบบาทลองสังเกตนะทุกคนถ้าถ้านิ่งนะจะ
Nice.
auto นะนี่ครับมาอีกสิบบาทถ้านิ่งให้กด auto นี่เรามาอีกสิบบาท
Nice.
มีต่อไหมอือหื ม ปั๊บ ปั๊บ นี่ครับ สี่สิบบาท สบายใจครับ โอ้โห แต่ไม่ต่อ จัดมา จัดมา นี่ คิวมาอีกหกบาท
Nice.
อะไรลงมาไหม อี้ เสียวแวบ ปั๊บ อืม
Yes.
สบายใจครับ หกบาท แหม่ ไป อืม อืม เอมาอีกสิบบาท
Nice.
โอ้โห อื้อหือ แล้วเต็มหน้ามาอีก ยี่สิบแปดบาท รู้เรื่องมาอีก สองร้อยสามสิบหกบาท อีกสามสิบบาท
Come on.
อื้อหือ
Great job.
สบายใจครับ สองร้อยเก้าสิบสี่ บาท แล้วเลิกเลยครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับใครที่สนใจสมัครนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คอมเมนต์ ฝากไว้ด้วยนะครับ กับ ยูฟ่าก็อด แปดศูนย์แปด สำหรับวันนี้สวัสดีครับ